สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ลุงจะพาไปดูวิธีการแพ็คของเพื่อที่จะจัดส่งแบบแช่แข็งนะคะ ติดตามรับชมกันเลยค่ะ ดูกันค่ะถั่วที่คลุกเชื้อแล้วนะคะ เราก็ฟรีซแช่แข็งไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่กล่องพัสดุแล้วก็จัดส่งแบบแช่แข็งเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถั่วที่คลุกเชื้อแล้วนะคะพี่ลุงก็แช่เย็นเอาไว้ แล้วเดี๋ยวจะนำไปส่ง การจัดส่งแบบนี้พี่ลุงจะจัดส่งให้ในพื้นที่ทางภาคใต้ทางภาคเหนือนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลาในการจัดส่งหลายวันนะคะ สองถึงสาม วัน พอลูกค้าได้รับไปแล้วนะคะ ก็นำมาออกมาบ่มได้เลยทันทีนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปส่งที่ขนส่งแบบแช่แข็งได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากทำแบบพร้อมทานนะคะ ก็มีแบบนี้ให้นะคะ สั่งได้นะคะว่าจะเอาแบบบ่มเองหรือว่าแบบพร้อมทาน แบบพร้อมทานก็จะเป็นหน้าตาเป็นก้อนสีขาวแบบนี้นะคะ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ ในการจัดส่งแบบแช่แข็งนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะใครอยากลองทานเทมเป้อร่อยๆ กดมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ลุงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย